ประวัติโรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา โรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา เดิมชื่อโรงเรียนอดุลศาสนกิจศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 47/2 หมู่ 2 ถนนสายปราจีนบ้านสร้าง ระหว่างกิโลเมตรที่ 4 ตำบลบางเดชะ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 โดยมีท่านพระครูอดุลศาสนกิจ ร่วมกับพันตรีวิเชียรศรีมันตระ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น เป็นผู้ดำเนินการขออนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้นในพื้นที่ของวัดโบสถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ชื่อว่าโรงเรียนอดุลศาสนกิจศึกษา ปีการศึกษา 2517 นายทอง นางเชื่อม สุภาพุทธ บริจาคที่ดิน 29 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวา และนายเซ้ง นางเฟื้อ คุณวิเศษ บริจาคที่ดิน 5 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา รวมเป็นพื้นที่ของโรงเรียนทั้งหมด 35 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนแห่งใหม่ ที่ตำบลบางเดชะ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำบางปะกง ปีการศึกษา 2518 กรมสามัญศึกษาได้จัดสรรงบประมาณเพื่อทำการก่อสร้างอาคารเรียนแบบ 216 ก ครึ่งหลัง 8 ห้องเรียน ในที่ดินแห่งใหม่ที่ได้รับบริจาค และได้ย้ายมาอยู่ที่แห่งใหม่ในปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปีการศึกษา 2546 ปฏิรูประบบราชการ โอนโรงเรียนมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 ปีการศึกษา 2557 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน มีมติเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 เป็นต้นมา และปีการศึกษา 2563 มีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา จึงเปลี่ยนมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตั้งแต่พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมา
ปัจจุบัน โรงเรียนปราจิณราษฎรอำรุง 2 อดุลศาสนกิจศึกษา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน บริหารงานโดย นายนราพงษ์ มาศแสง ผู้อำนวยการโรงเรียน